สวัสดีชาวมีนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 8 มิถุนายน คุณได้ไพ่นะคะ2คทาส่วนเขาได้คิงถือเหรียญ วันนี้ค่ะก็มีเรื่องที่คุณตัดสินใจชัดเจนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอนาคต แล้วก็แค่รอคอยผลของความสำเร็จนะคะ หรือว่าสิ่งที่ตัดสินใจไปแล้ว อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับงาน หรือว่าเป็นเรื่องความรักโดยตรงก็ได้ แฟนคุณนะคะได้คิงถือเหรียญเป็นไพ่ที่ดีมากค่ะ มีความโชคดีเรื่องการงานการเงิน มีความมั่นคงนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยไพ่ทั้งสองใบมันสื่อถึงความรักที่มั่นคงจริงใจ แล้วก็มีอนาคตร่วมกันนะ มีพลังงาน True Love แล้วก็ Abundance นะคะ คุณสองคนเป็นคู่แท้กันนะคะ แล้วก็มีโอกาสจะได้ลงเอยกันแบบ Happy Ending คนโสดสนิทเป็นโอกาสทองแล้วที่จะได้เจอคนที่สามารถจะร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกันได้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ฐานะดีนะคะ แล้วก็มีความมั่นคงทางเรื่องของจิตใจด้วยนะ